สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสิร์ฟให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ คล็อปป์ชี้เจอเรือหนนี้ต้องโชว์ศักยภาพให้เจ๋งกว่าเดิม เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือของลิเวอร์พูลปลุกเร้าลูกทีมให้โชว์ศักยภาพออกมาให้ดียิ่งกว่าเดิมสำหรับการดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งในเกม เอฟ เอคัพรอบรองชนะเลิศวันเสาร์นี้ โดยหนล่าสุดที่ทั้งคู่ปะทะกันนั้น ทีมของคล็อปป์คัมแบ็กกลับมาได้ สองครั้งสองคราในเกมลีกที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองประตูต่อสอง ในช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้ว แต่ทั้งสองทีมจะโคจรมาเจอกันอีกครั้งในวันเสาร์นี้ สัปดาห์ที่แล้วซิตี้แข็งแกร่งมาก และเราก็หลุดฟอร์มไปพอสมควร ผมอยากเห็นเราเล่นด้วยฟอร์มการเล่นที่สุดยอดและดีที่สุด นั่นคงเป็นเรื่องดี อาจทำให้เซอร์ไพรส์ได้ หากจู่ๆเราก็โชว์ฟอร์มกันได้เป็นอย่างดี นักเตะของเราทำได้ดีหลายๆจุดในเกมนั้น แต่ก็ยังไม่ดีในบางจุด และผมรู้ว่าเราเล่นได้ด้วยฟอร์มในระดับที่ต่างจากเดิมออกไปได้ คล็อปป์กล่าว ลิเวอร์พูลเข้าถึงรอบรองชนะเลิศของศึก เอฟ เอคัพภายใต้การคุมทีมของคล็อปป์เป็นครั้งแรก ด้วยประตูชัยของดิโอโกโชตาในเกมพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อช่วงเดือนที่แล้ว โดยก่อนหน้านี้นายกเทศมนตรีของเมืองลิเวอร์พูลและเมืองแมนเชสเตอร์ ขอให้เกมรอบรองชนะเลิศ ย้ายสนามแข่งจากสนามเวมบลีย์ เพราะติดปัญหาในเรื่องการคมนาคมในช่วงสุดสัปดาห์อีสเตอร์ แต่ก็ไม่เป็นอย่างที่หวังกันเอาไว้ เอฟ เอ คัพเป็นการแข่งขันอันยิ่งใหญ่นะ ก่อนหน้านี้เราเข้าไม่ถึงรอบรองชนะเลิศเลย ดังนั้นนี่เป็นหนแรกในรอบรองชนะเลิศที่เวมบลีย์ ตอนนี้เรามาอยู่ในจุดนี้แล้ว มันหมายถึงทุกอย่างสำหรับเรา ผมหวังว่าแฟนบอลจะเดินทางไปที่ลอนดอนได้นะ ผมคิดว่ารถไฟหยุดวิ่ง และทำให้เรามีบรรยากาศของรอบรองชนะเลิศระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับลิเวอร์พูลอย่างที่สมควรจะเป็น แม็กก้ารับเรื่องหงส์คว้าสีแชมป์ฝันไปได้เลย สตีฟ แม็คมานามาน อดีตกองกลางของลิเวอร์พูลมองว่าการคว้าแชมป์สี่รายการของหงส์แดงนั้น แทบจะเป็นไปได้ยาก แม้จะเพิ่งทะลุผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จก็ตาม เดอะเรดแมชชีน คว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครองได้แล้วหนึ่งใบ และกำลังจะลงสนามพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในเกมตัดเชือก เอฟ เอ คัพสุดสัปดาห์นี้ ในขณะที่ รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาก็จะเจอกับบียาร์เรอัล ในรอบรองชนะเลิศ ส่วนเกมลีก นั้น พวกเขาก็ตามหลัง จ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น ทำให้หลายฝ่ายมองว่าหงส์แดงมีความเป็นไปได้ที่จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการฟุตบอลเมืองผู้ดี ด้วยการเป็นทีมแรกที่คว้าแชมป์มาครองได้ถึงสี่ใบในฤดูกาลเดียว แต่อดีตปีกสุดหล่อจอมลากเลื้อยกลับไม่คิดเช่นนั้น แม็กก้าได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ยอมรับกันตามตรงดีกว่าว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ลิเวอร์พูล จะได้แชมป์มาครองทั้งสี่รายการ เพราะมันเป็นภารกิจ ที่หนักหนาเอาการ แน่นอนว่าพวกเขาอยากได้แชมป์มาครองทุกรายการ แต่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะนั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องเล่นให้ได้ในระดับที่เพอร์เฟกต์ ที่สุดอยู่ตลอดเวลา ลิเวอร์พูลได้แชมป์มาแล้วหนึ่งรายการ และกำลังทำทุกอย่างให้ได้แบบที่ เหมาะสม พวกเขามีรอบรองชนะเลิศในศึก เอฟ เอ คัพรออยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ และยังมีรอบรองชนะเลิศของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วัน ต่อจากนี้ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่หนักหนามากพอสมควร และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมันเป็นการเดินหน้าแบบที่น่าตื่นเต้นเอามากๆ ตอนนี้ลิเวอร์พูลถูกยกให้เป็นตัวเต็ง ที่จะผ่าน เข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปได้ ถ้าหาก คุณเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ ได้นั่นก็หมายความว่า คุณจะได้เล่นนัดนั้น ตอนจบฤดูกาล นั่นก็หมายความว่ามันมีบางอย่าง ให้คุณตั้งหน้าตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อได้ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม ถ้าตอนนี้คุณเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วนะ พวกคุณจะแฮปปี้ มีความสุข มากมายแค่ไหนกัน แม็กก้ากล่าวปิดท้าย เดอะค็อปยิ้ม ลือเดอะบรอยน์เดี้ยง ส่ออดบู๊เกมตัดเชือก เอฟ เอ คัพ งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาสาวกหงส์แดงโล่งอก โล่งอกยิ้มกันเป็นแถว สำหรับศึก เอฟ เอ คัพรอบตัดเชือกวันเสาร์นี้ เมื่อเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ได้ออกมาเปรยว่าเควิน เดอ บรอยน์กับคายวอลเกอร์สองดาวเตะตัวเก่งของทีม อาจลงเล่นเกมสำคัญที่สนามเวมบลีย์ไม่ไหว หลังเดี้ยงมาจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สองที่บุกไปเสมอแอตเลติโกมาดริดแบบไร้สกอร์ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ทัพเรือใบสีฟ้าซึ่งหมายมั่นปั้นมือที่จะคว้าทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นนี้เหมือนกับเพื่อนร่วมเมืองอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้ แต่ดันมาเจอกับอุปสรรคชิ้นใหญ่เนื่องจากในเกมที่ประจันหน้ากับทีมตาหมีที่สนามว่านตาเมโปลิตาโน ดาวเตะของทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกต้องเจอกับเกมหนักสะบักสะบอมจากฝั่งเจ้าถิ่น และส่งผลให้กองกลางทีมชาติเบลเยียม และแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษ บาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในที่สุด ต่อในปัญหาดังกล่าวซึ่งแมนซิตี้ผ่านเข้ารอบตัดเชือกในถ้วยบิ๊กเอียร์มาได้แบบสภาพทุลักทุเลนั้น กวาร์ดิโอลาได้เปยเป็นทำนองว่าเดอะบรอยน์กับวอลเกอร์อาจพลาดในเกมที่เวมบลีย์ในขณะที่ฟิลโฟเดนก็ศีรษะแตกในเกมดังกล่าวจนต้องโพกหัวเล่นต่อจนจบเกม เรากำลังเจอปัญหาครั้งยิ่งใหญ่ เราจะลงเล่นเกมหนักกับลิเวอร์พูลในอีกสามวัน ต่อจากนี้เรามีนักเตะบาดเจ็บอยู่หลายราย กุนซือชาวแคว้นคาตาลันเอ่ย อย่างไรก็ดี แม้กวาร์ดิโอลาจะไม่ได้ระบุว่าสองดาวเตะบาดเจ็บหนักแค่ไหน แต่เชื่อกันว่าก็จะมีการเช็คความฟิตของทั้งคู่ก่อนเกมบู๊กับหงส์แดง ในขณะเดียวกันมีรายงานว่าเรือใบสีฟ้าซึ่งบินจากมาดริดมาถึงยังกรุงลอนดอนเมื่อช่วงบ่ายวันพฤหัส จะพักอาศัยอยู่ในเมืองหลวงโดยไม่กลับไปที่เมืองแมนเชสเตอร์ก่อนดวลแข่งกับลิเวอร์พูลโดยมีกำหนดซ้อมกันในช่วงวันศุกร์นี้ ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงส์แดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทาง และเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ
I'll admit, that's why I'll make it to the top, yeah.